จากวงจรที่เราได้ทำการเขียนขึ้นมาแล้วนะครับ ในขั้นต่อไปเนี่ยเราก็จะทำการแปลงนะครับวงจรที่เราเขียนขึ้นมานี้ ให้เป็นในรูปของแผ่น พี ซี บี หรือแผ่นปริ้นนะครับนะครับ วิธีการก็คือให้เราไปคลิกที่เมนู Tool นะครับ แล้วก็คลิกไปที่ Design Printed Circuit Board นะครับ ก็จะมีหน้าต่าง Convert to Printed Circuit Board ขึ้นมานะครับ ในหน้าต่างนี้ก็มี สอง กรณีก็คือกรณีที่ หนึ่ง คือให้ Wizard เนี่ยเป็นตัวจัดการนะครับ หรือว่าเราจะทำการอออกแบบเองตามที่เราต้องการนะครับ ถ้า No ก็คือให้ Wizard นี่ทำการแปลงจากวงจรเป็นแผ่น พี ซี บี เลยนะครับ ในขั้นแรกเราลองให้ Wizard นี่เป็นตัวจัดการให้นะครับ ต่อไปเราก็คลิก next ถัดมาก็จะมีหน้าต่างของ PCB Wizard Ready to generate your circuit นะครับ เราจะ convert เลยไหม ถ้าเรา convert เราก็ convert นะครับ จะเห็นได้ว่าตัวโปรแกรมจะทำการวางอุปกรณ์นะครับ ให้เราเสร็จเรียบร้อยนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะมีลายวงจรให้เสร็จบอกว่านะครับ automatic routing นะครับ complete ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็แสดงว่ามันทำเรียบร้อยแล้ว แล้วก็โอเคนะครับ เราก็จะได้แผ่น พี ซี บี ขึ้นมานะครับ แผ่น พี ซี บี ขึ้นมา คราวนี้ในส่วนของโปรแกรมเนี่ยนะครับ ทางด้านซ้ายมือเนี่ย ก็จะมีนะครับ มี normal มี lean world นะครับ มี artwork นะครับ มี populate นะครับ populate แล้วมี prototype นะครับ ซึ่งอันนี้แหละคือข้อดีของตัวโปรแกรม PCB Wizard อันนี้ก็คือวิธีการแปลงโดยที่ให้โปรแกรมเป็นตัวกำหนดเองนะครับ โดยที่เราเราใช้การนำเอา Wizard ของโปรแกรมมาใช้ให้ดำเนินการจัดการแผ่น พี ซี บี ให้เราเองนะครับ ในหัวข้อต่อไปถ้าเราต้องการที่จะเป็นคนกำหนดเองว่าเราต้องการความห่างของแผ่นปริ้นเท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ย เราจะทำอย่างไรนะครับ